ข้อ ยี่สิบสี่ ครับ ลูกปืนถูกยิงออกจากลำกล้องปืนด้วยความเร็ว สี่ร้อย เมตรต่อวินาที วิ่งทะลุแผ่นไม้หนา หก เซนติเมตร ความเร็วของลูกปืนขณะออกจากแผ่นไม้อีกด้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามเท่ากับ สองร้อย เมตรต่อวินาที ถ้าขนาดแรงต้านเฉลี่ยที่พื้นไม้กระทำที่แผ่นไม้กระทำต่อลูกปืนมีค่าเท่ากับ ห้าคูณสิบกำลังสี่ นิวตัน จงหาว่าลูกปืนมีมวลกี่กรัม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่านี่คือแผ่นไม้นะครับ ตามที่โจทย์บอก ซึ่งความหนาตรงนี้ก็คือ หก เซนติเมตร ลูกปืนนะครับ ความเร็ววิ่งเข้าไปเนี่ย สี่ร้อย เมตรต่อวินาที พอวิ่งเข้าไปในแผ่นไม้ตัวนี้นะครับ ความเร็วของลูกปืนเนี่ย ต้องมีค่าลดลงถูกไหมครับ มีค่าเป็น สองร้อย เมตรต่อวินาทีครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้นะครับก็คือตัวแปร u ของเราถูกไหม u ก็คือ สี่ร้อย ครับ แล้วก็ v นะครับความเร็วปลายก็จะเหลือ สองร้อย ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวแปร s ถูกไหม เราสามารถหาความเร่งของลูกปืนในแผ่นไม้นี้ได้ โดยใช้สูตรว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส นั่นเอง v กำลังสองก็คืออผมเขียนแบบนี้ก่อนนะครับ สองร้อย ผมจะเขียนแบบนี้ก็คือ สองคูณสิบกำลังสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ u ก็คือ สี่ร้อย ก็คือ สี่คูณสิบกำลังสองแล้วก็ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ สอง เอ s ก็คือ หก เซนใช่ไหมก็คือ หกคูณสิบยกกำลังลบสองนั่นเองถูกนะครับ ทีนี้ก็แก้สมการนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น สี่คูณสิบ ยกกำลังสี่เท่ากับ สี่กำลังสองเป็น สิบหก คูณสิบกำลังสี่เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็กลายเป็น สิบสอง สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง เอ นะครับ ทีนี้ ย้าย ย้ายข้างสมการนะครับ ผมจะได้เป็น สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง เอ เท่ากับ ลบสิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังสี่นั่นเอง ทีนี้หาค่า a ออกมา เพราะ a ก็คือ ลบสิบสอง การที่ได้ a ออกมาเป็นลบนะครับ ก็คือถูกต้องอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าความเร็วมันลดลง ความเร่งติดลบหรือความหน่วงนั่นเอง นะครับหารด้วย สิบสอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยกกำลังลบสอง นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ ลบหนึ่งใช่ไหม คูณกับ สิบกำลังสี่หารสิบกำลังลบสองก็เป็นสิบกำลัง สิบกำลังหกครับ สิบกำลังหก เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ทีนี้เราไปหาแรงต้านได้ครับจากสูตรว่าซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ใช่ไหมซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับทีนี้เนื่องจากโจทย์ให้แรงต้านมานะครับแรงต้านคือติดลบครับก็เป็นลบห้า คูณสิบยกกำลัง สี่ เท่ากับ M คือสิ่งที่เรากำลังจะหานะครับ แทนค่าความเร่งเข้าไป เพราะฉะนั้น M ก็จะได้เท่าไหร่ เครื่องหมายลบนะครับ หักล้างกันไปหมดนะครับมันก็จะได้ห้า ทันนะครับ ห้าคูณสิบยกกำลัง ห้าคูณสิบกำลังลบสี่หารด้วยหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกก็ได้ห้าคูณสิบกำลังลบ สองเอง ตัวนี้คือหน่วยกิโลกรัมนะถูกไหม แต่โจทย์ถามเป็นกรัม นะครับ เราก็เพียงแต่เอาพันไปคูณถูกไหมอันนี้ห้า เอ่อเดี๋ยวแป๊บนะครับ ตัวนี้ก็คือห้า คูณสิบกำลังลบสองของเดิม ทีนี้แปลงจากกิโลกรัมเป็นกรัมก็คือ เอาพันเข้าไปคูณครับ ได้เป็นกรัมแล้วถูกไหม ทีนี้ สิบกำลังลบสองคูณกับพันก็จะเหลือสิบถูกไหม สิบมาคูณกับห้าก็ได้ห้าสิบ กรัม นั่นเอง โอเคนะครับตอบละ